มาพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวแห้ง อืม สิกินเบิดบ่ล่ะนี่พี่น้องบ่เหลือคือว่าจั่งซี้ อืม อืม มันกินแบบนี้ได้ มันจะเส้นนี่ล่ะ ปาดหลายอุบาท กินกินกินบ่ดีมันเลยมื้อแลงกินข้าวแลงบ่ได้ อืม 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 อืมเอา อืม อืมแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวน้ำบ่กินแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งกินอยู่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำบ่กินจักเที่ยหลายปีแล้ว อืม ก๋วยเตี๋ยวแห้งกินอยู่ อืม อืม ทุกประเทศจานบักใหญ่ กินบ่นี่ก็บู๊ย อืม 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 ลูกชิ้นก็มี แบบ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อยากกินน้ำจัง
ฮาริกินไหมลูก กินไหม
ขอเอาด้วยนะ
อืม อืม หวาน
ยัมมี่ น่าจะไก่ยัมมี่
อืมยัมมี่
เช็ดมูกหน่อยลูก เช็ดมูกหน่อย เอาผ้าเช็ดมูก
ยัมมี่เหรอฉันยัมมี่ ยัมมี่ก็กินลูกกิน อืม อืม เผ็ดกับเผ็ด <coughs> เผ็ดพร้อม อืม เอ็มาลูกชิ้นไหมลูก เนาะ แซ่บ อืม